สวัสดีครับ วันนี้พบกับพ่อบ้านไบเกอร์อีกแล้วนะครับ EP นี้จะมาต่อเนื่องจาก EP ที่ 5 ครั้งที่แล้วนะครับ เป็นการตั้งเสานะครับ จากครั้งที่แล้วผมว่าจะไม่ตั้งเสานะ แต่พอดี มี คนทางบ้านเขาอยากให้ตั้งเสาเพิ่มเพื่อที่จะติดตั้งระแนงนะครับ ทีนี้ผมก็ ไปซื้อเหล็กนะครับ ไปซื้อเสาใช้ขนาด 3x3 นิ้วนะครับ หนา 1.8 มิล พอดี 2.3 มิลไม่มีนะครับ ก็เลยเอา 1.8 มิลมา ก็เนี่ยครับ พื้นที่ที่จะตั้งเสาก็บริเวณนี้ หลังจากนั้นก็มาเริ่ม วัดระยะนะครับ ขนาดเสาความสูง แล้วก็มาตัด ให้ได้ตามความสูงที่เราต้องการนะครับ ด้านหน้าจะสูงที่ 2 เมตรกว่าๆนะครับ ด้านหลังก็เกือบ 3 เมตร 3 เมตรกว่า 3 เมตร 10 ผมก็มา เมื่อทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาวัดระยะอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะ ดูตำแหน่ง ผมก็มี ทิ้งสายไว้เพื่อที่จะดูตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นก็มา เตรียมทำการทำฐานนะครับทำฐานที่จะยึดกับพื้นปูนก็คือว่าง่ายๆเราต้องมาเชื่อมติดกับเหล็กเพจนะครับ ขั้นตอนการทำเหล็กเพจเนี่ยจริงๆเจาะพื้นนะครับ แล้วก็ใส่ เพจเข้าไปก่อน แล้วก็ยึดพื้นกับเพจเข้าด้วยกันเสร็จแล้วค่อยเอาเสาไปตั้ง แต่ทีนี้มันจะไม่ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ผมเลยทำอย่างนี้ดีกว่า ผมเลยทำใช้วิธีการใส่เพจก่อน แต่ก็ อาจจะจริงๆอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ อาจจะใส่เพจแล้วใส่เสาน่าจะง่ายกว่า แต่พอดีผมสะดวกแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะ แล้วแต่ทริคของใครแต่ละคนนะครับสำหรับ คนที่ ชอบงาน DIY อ่ะโอเค หลังจากนั้นผมก็มาเริ่มเชื่อม ยึดตัวเสาเข้ากับตัวเหล็กเพจนะครับ งานเชื่อมของผมก็ต้องบอกเลยว่าก็ อยู่ใน ขั้นเริ่มต้นนะครับ ผมก็อาจจะเน้น ความเขาเรียกอะไร ความแข็งแรงไม่สวยงาม แต่ว่าเน้นแข็งแรงนะครับ ในส่วนนี้ก็เชื่อมเป็นเขาเรียกอะไรครับ ผมเชื่อมย้ำจนรู้สึกว่ามันแน่นมันแน่นผม พอใจประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็มา เตรียม ทำเป็นบากล่องนะครับ เพื่อที่เอาไปค้ำกับตัวคานด้านบน ผมวัดระยะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ลูกหมูนะครับ ใช้ใบบางนะครับ ตัดสแตนเลสตัดเหล็กนะครับ ประมาณนี้ ผมก็จะมา ตัดให้ได้ระยะหรือว่าตัดให้ได้ ตามแนวที่เราได้วัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำขึ้น ไปประกบดูนะครับตรงนี้ โอเคก็ บริเวณนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ พอดีเลยนะครับรู้สึกว่ามัน ได้ตรงที่เราต้องการประมาณนี้ เพราะก่อนที่จะนำไปตัดเนี่ยผมเอามาเทียบแล้วก็วัดตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นก็มาจัด ระดับน้ำ แล้วก็ทำการมาร์ก เหล็กเพจนะครับ ตรงนี้ ซึ่งจริงๆผมได้ระดับตรงนี้แล้วนะครับก็ระดับน้ำจะเป็นตัวบอกนะครับว่าเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรซึ่งผมจัดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะยึดไว้ก่อนตำแหน่งนี้ บริเวณนี้จะทำการเมื่อเราได้ตำแหน่งก็จะทำการเจาะยึดนะครับ ระดับน้ำก็ประมาณนี้ซึ่ง ก็เป็นระดับน้ำอันบนนะครับเป็นอันบน อยู่ตรงกลางพอดีลูกน้ำก็จะอยู่ตรงกลางช่องพอดีโอเคประมาณนี้ เมื่อไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ทำการยึดนะครับ ประมาณนี้ เป็นที่พอใจแล้วก็ผมก็ยึดเพื่อที่จะเตรียม เจาะ mark ตำแหน่งพื้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ mark ตำแหน่งพื้นแล้วกันก็ประมาณนี้นะครับผมใช้สว่าน มือตัวเล็กๆใช้ดอกเจาะปูนเนี่ยนะครับแล้วก็ mark ตำแหน่งไว้ก่อนที่จะใช้สว่าน โรตารี่นะครับสว่านตัวใหญ่เจาะปูนเนี่ย ใส่ดอก ผมจำ ไม่ได้ว่ารู้สึกจะเป็น10 13 หรือ 10 มิลประมาณนี้โดยประมาณ โอเค เมื่อเจาะได้ตำแหน่งแล้วก็เอาเสาออกนะครับ เพื่อที่จะเจาะพื้น เพื่อที่จะทำการ ใส่พุกลงไปก่อนนะครับเป็นพุกเหล็กนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมใช้สว่านตัวใหญ่แล้วนะครับเจาะ ก็หลังจากนั้นก็ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่พุกลงไปนะครับ ให้ครบทั้ง4ตัว จับโยกดูก็ แน่นแข็งแรงครับ จริงๆวิธีของผมอาจจะไม่ถูกต้องนะแต่ว่า ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะในส่วนนี้ผมรู้สึกว่าผมเจาะลึกเกินไปนะครับ แล้วจะถอดเหล็กเนี่ยผมกลัวว่าไอ้ตัว ไอ้เกลียวน็อตเนี่ยจะหลุดลงไปในรูนะครับผมก็เลยเอาลวดมามัดไว้ก่อนประมาณนี้ แล้วก็มัดไว้ให้ไอ้ตัวแกนไอ้ตัวน็อตเนี่ย หลุดลงไปในรูนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมยกเสา มาใส่ ให้ได้ตำแหน่งนะครับทำการ mark ด้านไหนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ไขน็อตกลับที่เดิม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เสาเพจที่เราใส่น็อตเรียบร้อยแล้วทีนี้น็อตจะเป็นตัวรั้งไอ้ตัวแกนไม่ให้หลุดลงไปในรูเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวลวดออกนะครับ เราจะเอาลวดออก ลวดเนี่ยผมก็ พันแค่พันไม่แน่นมากครับดึงออกได้ ระดับเสาเช็คอีกครั้ง ก็อยู่ในระดับที่เป็นที่น่าพอใจนะครับตรงไม่มีเอียงอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็ทำการไขให้แน่นโอเคก็เรียบร้อยครับก็ประมาณนี้นะเสาส่วนข้างบนเนี่ยก็คงจะต้องเชื่อม ทำการเชื่อมอีกครั้ง ประมาณนี้ครับตัวน้ำก็จะอยู่ ในช่องพอดีโอเคได้ระดับแบบพอดีเลย เสาไม่เอียง โอเคเดี๋ยวเราไปทำการเชื่อม ด้านบนกันอีกครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาทำแบบเดียวกันนะครับแบบเดียวกันเป็นเสาต้นที่2ด้านหลังนะครับก็เช่นเดียวกันครับก็ทำเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่า เสาต้นนี้จะมีความสูงที่สูงกว่าแล้วก็อยู่ในพื้นเนี่ยไม่เป็นพื้นเป็นพื้นลาดเอียงนะครับ ก็อาจจะมีวิธีแก้นิดหน่อยแต่ว่าอาจจะ พอดีไม่ได้ถ่ายรายละเอียดในการแก้ไว้นะครับตรงนี้ก็ทำการบากวัดให้ได้ระดับแล้วก็บากเช่นเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ทำด้านบนนี้ก็ทั้งเชื่อมยึดเหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างก็จะทำการติดเชิงชายแล้วก็ใส่ครอบข้าง กระเบื้องเสร็จก็เสร็จครับเป็นวิธีการไม่ยากเท่าไหร่ ตรงนี้ผมทำการติดตั้งเสาที่2ต้นที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เช็ดและทำความสะอาดแล้วก็ทาสี เป็นสีกาวไนท์นะครับเคลือบเสาไว้ก่อน ป้องกัน ฝนตกหรือว่าอะไรเดี๋ยวเผื่อจะเสาจะเป็นสนิมอะไรประมาณนี้ผมก็เลย ทาสีไว้ก่อนนะครับส่วนพื้นเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะต้องทำเป็นปูน ต่อไปเป็นปูนมาหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็มายกเชิงชายนะครับด้านข้างเนี้ยใส่ติดปิดกลับไปเป็นของเก่าที่ติดอยู่กับ ไอ้ตัวคานตัวเก่านะครับก็ยกมาแล้วก็ตัดกระเบื้องก็อย่างที่คลิปที่แล้วนะครับกระเบื้องก็ผมได้ตัด มาใส่ ทำการติดเชิงชายแล้วก็ติดครอบข้างมาถึงบริเวณตรงนี้แล้วแต่ทำงานต่อไม่ได้นะครับบริเวณนี้ มีผึ้งมา หาน้ำหวานนะครับเดี๋ยวจะ กลายเป็นว่าจะไปรบกวนเขาเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกันได้ อ่ะโอเคหลังจากนั้นผมก็ติด ครอบข้างเสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับคลิปนี้ไม่ยากนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการ จัดทำหลังคาด้วยตัวเองกันต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังกันอีกทีนะครับฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe Like and Share และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่กับ เรื่องราวงาน DIY ที่จะทำขึ้นใช้ภายในครอบครัวและก็พาเที่ยว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ